ารย์ศุภกิจด้วยครับ
ใช่ไหม กราบสวัสดีทุกท่านครับรอบสุดท้ายของค่ำคืนวันนี้ ของการปฏิบัติธรรมด้วยเที่ยวหน้าเป็นวันที่4 5 6วันจักรี เดือนเมษายนนะครับ ฌานคงจะล่วงไปมากพอสมควร หลังจากจากอาจารย์กันไปแล้ว คงจะนอนหลับฝันดี ที่ศูนย์ฝึกภาวนาที่นี่ก็ยังดูแลกันอยู่ ยังสอนอยู่ฝึกอยู่ทุกวันเสาร์แต่ก่อนใครจะไปก็ต้อง โทรไปก่อนเพราะว่าบางครั้งอาจารย์ก็มาที่นี่เหมือนกัน ก็ขอความกรุณาทุกท่าน ช่วยเป็น แรงใจ แรงกายแรงเงินแรงทอง ในการสร้างองค์พระเจ้าทันใจให้อาจารย์ด้วยนะครับเพราะว่าค่าทำสีนั้นกับองค์พระตกตารางเมตรละประมาณ 5,000 บาทแต่จะคงไม่ จะทำเองนะครับแต่ก็ยังขาดทุนทรัพย์อีก นิดหน่อยไม่มากหรอกครับไม่กี่แสน ก็พอ ลูกพระป่าคิดว่าคงพอลุ้นได้แต่ก็ถ้าใครจะร่วมบริจาคก็เชิญ นะครับก็ยินดีเพราะอาจารย์ก็ ถ้าเสร็จได้เร็วเท่าไหร่ ก็คงจะดีขึ้นนะครับเพราะร่างกายอาจารย์ก็ตอนนี้64เข้าไปแล้วนะครับมันเหนื่อยมันหอบมันล้า นะแล้วข้อที่สองเรื่องเบาะช่วยพี่บอลเขาหน่อย อาจารย์ก็มองไม่เห็นแล้วครับมัวแต่สร้างพระเพลินไปหน่อย นะครับพี่บอลก็บอกว่าอาจารย์ครับเบาะนี่มันไม่ไหวแล้วนะ มัน10 ปีละ มันใช้งานไปเยอะมันเละตุ้มเป๊ะไปหมดละ อาจารย์ก็บอก พอโผล่มาอีกทีพี่บอลก็ขนมานะครับจริงๆพี่บอลสั่งไป100ตกอันละ450 บาทอาจารย์คงไม่ให้พี่บอลเป็นภาระ ในความที่เป็นศิษย์กับครูบาอาจารย์ก็คงทิ้งกันไม่ได้แต่อาจารย์ก็ยังไม่มีเงินที่จะ ไปช่วยจับจ่ายใช้สอยได้มากนะเพราะยังสร้างพระไม่เสร็จ สีจะเป็นสีทองแท้ สีทองแท้ขึ้นราคาตามราคาของทองคำ นะครับ ก็ต้องดูตรงนั้นก่อนแต่อาจารย์ก็ต้องช่วยตรงนี้ถ้าท่านมีกำลังทรัพย์ก็ช่วยพี่บอลหน่อยนะครับพี่บอลมีแต่ใจ ไม่มีอย่างอื่นเลยแม้กระทั่งลูกเมีย นะครับติดสอยห้อยตามอาจารย์มาอาจารย์ก็สำนึกในความที่เขาเป็นคนดีเขาเป็นลูกศิษย์ที่ดีนะครับอาจารย์ก็ไม่ใช่เป็นครูบาอาจารย์ประเภทแบบกูเก่งกูเจ๋งกูแน่แล้วไปข่มขู่ลูกศิษย์อาจารย์ไม่เคย อาจารย์จะไม่ค่อยไปบ้านลูกศิษย์ ถ้าไปบ้านนี้บ้านนี้ก็โกรธไปบ้านนั้นบ้านนั้นก็โกรธ หาว่าอาจารย์ไป ระเหยชื่นชมกับคนรวย เพราะอาจารย์ถือว่าศิษย์เสมอกันหมดยากดีมีจนคนเหมือนกัน เพราะอาจารย์เลยไม่จำเป็นไม่แต่ถ้านอกจากเจ็บไข้ได้ป่วย อาจารย์ไปถึงที่แม้กระทั่งโรงพยาบาลนะครับก็เคยไปมาหาสู่กันแล้วอาจารย์ก็ไม่ได้ทิ้งนะลูกศิษย์ หลายๆคนคงจะรู้จักอาจารย์ดีนะเพราะว่าอาจารย์ใช้ใจกับใจไม่ใช่ใช้เงินกับเงิน เพราะคนอย่างปฏิบัติธรรมนั้นมันไม่มีอะไรหรอกครับ ได้เงินมาก็ทำบุญทิ้งไว้เพราะตัวเองตายบุญก็ติดตัวเราไว้เท่านั้นเองนะครับมันก็แค่อาหารมื้อเดียวแต่วันนี้กิน2มื้อ หิว ไม่ได้กินมาหลายวันละนะครับเวลามีงานบุญอาจารย์จะไม่ค่อยทานข้าว ลูกศิษย์ก็จะแซวว่าอิ่มบุญ จริงๆแล้วความคิดความอ่านหรือความเครียด หรือการที่การดำเนินการหรือการบริหารการจัดการเป็นระดับหัวหน้าเขาหรือเจ้าของนั้นจะต้องเครียดพอสมควร เกี่ยวกับเรื่องการเวลาเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องการวางแผน แล้วก็เป็นคนใช้กระแสจิต แรงมากไม่ค่อยอยากให้พลาด วันที่อาจารย์สร้างพระนั้นครับ ที่อาจารย์เล่าให้ฟังเมื่อคืนนี้เขาบอกว่าไปไม่รอด ภาคตะวันตกนี้ไม่มีทางที่สร้างวันเดียวจบ น้ำหน้าตัวดำๆอย่างนี้ไม่มีทางได้บารมีไม่ถึง แต่อาจารย์แอบยิ้มในใจว่าเดี๋ยวก็ดูเดี๋ยวก็รู้ นะครับขนาดกูเป็นเกจิแท้ๆกูยังสร้างไม่ได้เลย2 วันเบ้ายังแตกเลย จะเล่าความลับให้ฟัง อาจารย์เป็นคนที่ เป็นคนกังวลเรื่องงานกลัวจะผิดพลาดแม้กระทั่งนิดเดียวเซนเดียวก็กลัว นะเกี่ยวกับเรื่องการเรื่องทำบุญทำทาน อาจารย์นั่งสมาธิมาตลอดมีวันอาจารย์ก็นึก อธิษฐานจิตขอให้งานนี้ผิดพลาดเพื่อจะสร้างพระพุทธเจ้า การสร้างพระพุทธเจ้านั้น เป็นสิ่งที่มงคลกับชีวิตผมจะพาลูกศิษย์ไปสร้างพระพุทธเจ้าขออย่าให้มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น อาจารย์อธิษฐานไว้ พอใกล้วันเข้ามาอีก 2-3 วันอาจารย์ก็เริ่มเครียดทีมงานเข้ามาแล้วประกอบแบบ อาจารย์ก็จุดธูปตรงนี้แหละครับหน้าศาลากลางแจ้งเวลาอาจารย์เดือดร้อนจะจุดธูปกลางแจ้ง9 ดอก บอกเทพเทวารักษ์ครูบาอาจารย์ทั้งหมดที่ข้าพเจ้าเคารพนับถือและมองเห็นไม่มองเห็น นึกได้นึกไม่ได้ จักรวาลแห่งนี้ ช่วยให้ประสบบรรลุเป้าหมาย งานบรรลุเป้าหมาย พออีกวันหนึ่งต่อมา วันที่8มันก็เริ่มเครียดขึ้นเพราะไหนจะปูนไหนจะเหล็กคนเดียวนะครับเรื่องเงินเรื่องทองก็เต็มเหนียวกะว่าอย่างนั้นก็ไปตายดาบหน้าแล้วกันหมดก็หมดนะครับ พอตกคืนฝนก็ตก อาจารย์ก็บอก นี่เล่าให้ฟังเป็นอุทาหรณ์เท่านั้นอย่าไปยึดติดนะครับ อาจารย์บอกพ่อปู่ฤาษี บอกเทวดาทั้งหมด บอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมด ในป่าในเหวในถ้ำ อาจารย์ เป็นคนนั่งทางในแล้วมี มิติอีกมิติหนึ่ง มี ญาติพี่น้องเป็นพญานาค ชื่อว่าทองแดง อยู่กับตัวอาจารย์มาประมาณเกือบ40 ปีละ อาจารย์จะไปไหนก็แล้วแต่อาจารย์จะบอกล่วงหน้าว่าเฮ้ยพรุ่งนี้มึงขึ้นไปรับองค์พระเลยนะ ห้ามปูนไหลปูนแตกให้ประคอง มึงช่วยกูนะมึงก็ได้บุญกูก็ได้บุญ อันไหนก็ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาละ ในเวลาเดียวกันก็บอกว่าอย่าให้อากาศร้อนนะ คนมาเยอะพวกนี้ไม่ต้องกลัว ก็คุยกันแล้วเสร็จเรียบร้อยก็บอกพ่อปู่ฤาษีว่าช่วยผมด้วยผมจะสร้างพระพุทธเจ้าให้คนกราบไหว้บูชาและขอความศักดิ์สิทธิ์จงมาเกิดด้วย พอวันที่9เช้าฝนกระหน่ำเนี่ยจันยืนอยู่หน้าค่าย เตรียมตัวจะไปละนุ่งขาวห่มขาว ฉันก็บอกว่า ถ้ากูจุดธูปเมื่อไหร่มึงหยุดนะ ผลท้ายหยุดครับ ก็เทไปได้ครึ่งองค์ เป็นสูตรของการเทพระหล่อพระต้องหยุดเพื่อไม่งั้นปูนมันร้อนจัดเบ้ามันจะแตกก็หยุดพัก2 ชั่วโมงก็ได้เวลากินข้าวอาจารย์ก็บอกว่าเต็นท์มันร้อนนะ ฝนก็ตกให้ นะครับ แล้วผลสุดท้าย เงินอยากได้สักก้อนหนึ่งไปถวายพระเพราะไม่มีเงินติดตัวเลยตอนนี้ปูนหินสินทรายเนี่ยทั้งด้านองค์พระเนี่ยเต็มที่แล้วลูกศิษย์ลูกหาก็มาลุมกันช่วยกันเยอะก็ซึ้งในน้ำใจครับแต่ละคนที่ห่วงอาจารย์ พอท้ายก็จะกัดฟัน วันนั้นได้ 601,000ที่เป็นแผ่นทองบรรจุองค์พระที่เป็นชื่อของพวกคุณ อาจารย์ก็ดีใจ ยกให้กับทางวัดหมดเลยเพราะสงสารวัดไม่มีรายได้เลยเป็นวัดธรรมยุทธ์ พอตก2 ทุ่มแกะแบบอาจารย์ก็นั่งนึกอยู่ ยังไม่ได้กินข้าวทั้งวันเลยมันไม่หิวมันเหนื่อย มันบอกไม่ถูกกับอาการ ของความเครียดมันโล่งโล่งโล่ง ได้สติขึ้นมานึกได้ครับ เพราะมันหมดการวางแผนในการทำงานแล้วงานมันสำเร็จฤทธิ์ผลแล้ว นึกได้ว่า พระกูยังไม่ทันสร้างเสร็จเลยแค่แกะแบบออกมา แล้วเงิน600,000นี่กูถวายพระไปเรียบร้อยละ กูยังไม่ได้ทาสีเลย แล้วกูจะไปขอลูกศิษย์ยังไงอีกวะเนี่ยกูจะพูดยังไงกับมันอีก มันคงบอกว่าสมน้ำหน้า นะครับสาช่วยมาแล้วแล้วก็กัดฟันอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้ววันนี้อาจารย์ก็ต้องการเห็นอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ผู้สร้างที่อาจารย์บอกแล้วว่า บอกลูกศิษย์หลายๆคนที่ใกล้ชิดกันว่าอาจารย์แค่ต้นบุญ พวกคุณเป็นผู้สร้าง อาจารย์อยากให้ผู้สร้างวันนั้นมันอาจจะแกะแบบค่ำไปวันนี้ให้ดูองค์จริงชัดๆและให้นั่งสมาธิ สิ่งที่เห็นนั้นเป็นสิ่งที่ลี้ลับซับซ้อน ของพวกฤาษีชีไพรหรือคนที่ มีปัญญาสูง แต่เราเป็นคนมีบุญเราจะเห็นได้แค่ดวง ดวงธรรมนั้นเกิดจากองค์พระ ความศักดิ์สิทธิ์ขององค์ท่าน แต่ที่จุดเล็กๆนะเหมือนดาวกระพริบหรือเศษขยะเหมือนแบบละออง นั่นเขาเรียกพระธาตุเสด็จ เป็นพวกที่มีทิพย์มีฌานมีร่างมี ความศักดิ์สิทธิ์พวกระดับอภิญญาเขามากราบไหว้ พระเจ้าทันใจในช่วงวันพระทุกวันพระ แต่แต่ละองค์พระแต่ละองค์จะไม่เหมือนกันนะครับ มีของเราเนี่ยที่สุดละนะครับเพราะนั้นภูมิใจได้เลย นะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้มีอะไรมากเล่าสู่กันฟังลึกๆว่า อาจารย์เป็นคนแบบนี้เองนะครับถ้าทำบุญแล้วทุ่มสุดตัว สร้างสถานธรรมนี้ ลูกศิษย์บอกลูกศิษย์ว่าต้องการสัก5 ไร่ชีวิตนี้เพื่อกบดานตัวเองก่อนที่จะตาย ลูกศิษย์บอกผมเป็นไรอาจารย์เดี๋ยวผมจัดการให้ พอมาดูที่เสร็จปุ๊บ มันทั้งหมด30 กว่าไร่ก็บอกลูกศิษย์ว่า สงสัยเองซื้อไม่ได้มั้งเพราะเองบอก5บอกเป็นไรอาจารย์30 100 ไร่ผมก็ซื้อให้ได้เพราะอาจารย์เคยช่วยผมไว้ ตกลงอาจารย์ก็ได้สถานที่แห่งนี้ พอวันรุ่งขึ้นอาจารย์ก็นั่งสมาธิ พอนั่งสมาธิเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตกกลางคืนพ่อปู่ฤาษีนุ่งขาวห่มขาวถือไม้เท้ามาหาอาจารย์ มึงมาก็ดีแล้วกูจะได้ไปสักที กูเฝ้ารอมึงมาตั้งนานแล้ว ผมหาที่มา10 กว่าปีแล้วผมก็สงสัยว่าถ้าเดินทางมาแถวกาญจนบุรีจะเห็นก้อนเมฆเป็นรูปฤาษีถือไม้เท้า เนี่ยลอยอยู่ตรงหน้ารถของอาจารย์ นะครับอยู่งั้นตลอดเกิดอะไรขึ้นวะ สุดท้ายก็หลวงปู่พ่อปู่ฤาษีองค์นี้เอง บอก อาจารย์เป็นคนใจกล้าอาจารย์บอกว่าพ่อปู่ฤาษีไปไม่ได้หรอกครับ แล้วทำไมอ่ะกูดูแลให้มึงแล้วกูก็หมดเวลากูแล้วกูจะไปของกูมั่ง ท่านบอกว่าไงวะ อาจารย์บอกว่าไปไม่ได้หรอกครับเพราะผมไม่มีตังค์ แต่ผมอยากสร้างสถานธรรม สถานธรรมของผมผมอธิษฐานไว้ว่าเมื่อคนมาแล้วกลับไปต้องเลยรุ่งอยู่ดีมีสุขงั้นผมไม่สร้างผมอยู่ตรงไหนก็ได้ผมมีฤทธิ์เดชอภิญญาพอตัวพอสมควรผมไม่กลัวอะไรทั้งนั้น เขาบอกงั้นก็ได้เพราะผมไม่ได้ได้บุญคนเดียว คนที่ช่วยผมเขาก็จะได้บุญด้วย เขาบอกงั้น คำเดียวนะครับท่านว่าไงว่าถ้ามึงเดือดร้อน ให้มึงจุดธูปบอกกู จุดธูป9 ดอกบอกกู อาจารย์เลยสร้างเสร็จจนถึงทุกวันนี้เพราะจุดธูปทุกครั้งที่สตังค์หมด เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไปจุดเหมือนกันว่าขอค่าทาสีหน่อย <laughs> นะครับทาสีองค์พระตังค์ไม่พอก็จะมีคนมาให้ครับเพราะจุดแล้วนะครับท่านก็น่ารักเห็นในนิมิตท่านก็โยนมาให้เป็นแบงค์พัน แล้วมีใบตองห่อเหมือนใบชะอมเราเห็นไหมครับ อ่ะก็โยนมาให้ พอไหม พอครับ อาจารย์ก็ได้ของอาจารย์มาทุกครั้งท่านก็จะโยนให้เหมือนเอาใบตองห่อสตังค์ให้เราแบบนั้นเหมือนชะอมบ้านนอกเรานะอาจารย์ก็หัวเราะ แล้วก็ถ้าใครมีเรื่องเดือดร้อนก็จุดธูปบอกท่าน บนไข่แค่9 ลูกก็พอนะครับแต่บางคนทนไม่ไหว ลูกศิษย์ของอาจารย์อยู่คนหนึ่งอยากให้ลูกติดวิศวะจุฬา บนแบ่ง99เลย แล้วดันผ่าในช่วงเทศกาลตอนนั้นเขาขอแก้บนช่วงเทศกาลแบบนี้พอดี อบรมปฏิบัติธรรมคนจะได้กินไข่ต้มเขาด้วย บุญได้ทานได้ ดันผ่าเช่นนั้นเองทานก็หลายคน ติดกันเยอะบน99ติดกัน 4-5 คน สัง กินก๋วยเตี๋ยวก็ไข่ต้ม น้ำพริกก็ไข่ต้มกินจนหน้าไปไข่ต้มหมดเลย รู้สึกจะประมาณ4คนมั้งตอนติดหมอ2ติดวิศวะ2นะครับเพราะเด็กที่นั่งสมาธิเรียนหนังสือเก่ง จำง่ายลืมยากไม่เจ็บไข้ได้ป่วย แล้วเรื่องการฝึกอาจารย์สอนวันนี้อาจารย์ว่ามีพื้นเยอะแล้วก็เป็นคนที่น่ารักที่ว่าวันเทศกาลวันหยุด ไม่ไปทำสิ่งที่ชั่วมาหาความรู้เสกตัวเป็นวิชาที่ปลุกเสกตัวเรา นะเพราะท่านทั้งหลายก็ตั้งใจ แล้ววันนี้อาจารย์ก็สังเกตดูว่า ไปรัชดาดูที่ว่า มาพวกมาประเภทแบบไหนกันแน่ มาด้วยศรัทธาจริงๆอาจารย์เห็นไปเกือบหมดแล้วบางคนทำหน้าบอกไม่ไปหรอกไม่ไปหรอก สุดท้ายก็ไปนะครับอาจารย์จะพยายามดูพฤติกรรมของแต่ละคน ว่าเขามาในรูปไหนลักษณะไหน เพราะว่าอาจารย์ก็แก่แล้วพอจะรู้เรื่องมั่งภาษาคนไม่เชิงมันหลอกกันตลอดไม่ใช่ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมเนี่ยนะครับมันพวกเราก็แค่พื้นฐานเท่านั้นเอง ลึกๆยังมีอีกไกล ตอนนี้อาจารย์ก็เริ่มฝึกนะครับ สุภกิจสัญจรมั่ง นะเริ่มฝึกด้านหลังวิปัสสนานะครับเริ่มขึ้นละพวกมีฤทธิ์เดชชันอำนาจเพื่อจะประคองตัวเองไปได้รอดในอนาคต การนั่งสมาธิจริงๆแล้วพลังจิตเราสามารถปลุกเสกตัวเราได้ครอบครัวเราได้กิจการเราได้ อาจารย์เคยพูดหลายคนถ้าปฏิบัติอาจารย์จะพูดบอกทุกวันนี้คนเราเกิดมาชาตินี้มีกรรมลืมตาขึ้นมาวิ่งหามาตลอดเงินกับความสุข นั่งสมาธิสร้างเงินกับความสุขวิ่งมาหากูบ้างในชาตินี้อาจารย์จะพูดอย่างนี้ตลอดแต่คนไม่คิดนะครับตอนนี้อาจารย์เริ่มฝึกว่าให้เงินมันวิ่งมาหากูบ้างละโดยที่เริ่มฝึกเข้มขึ้นโดยที่เรียกศาลาปิดวาจา แล้วเมื่อสร้างองค์พระเสร็จเรียบร้อยในอนาคตเมื่อฝึกตรงนี้พื้นฐานตรงนี้แล้วเลื่อนไปโน่นพอเลื่อนตรงหมดไปได้แล้วต่อไปเป็นธรรมสัญจร อาจารย์ก็จะบอกว่าทุกคนไปซื้อเต็นท์ เต็นท์นี่ ก็ไม่เชิงถึงขนาดธุดงค์หรอกครับเขาเรียกสัญจรปลีกวิเวก ก็จะพาลูกศิษย์ไปตามวัดที่ครูบาอาจารย์เคารพนับถือ ไปกางเต็นท์หน้าวัด กราบพระไหว้พระนั่งสมาธิทำบุญด้วย เรียกมันเหมือนกับทัศนศึกษาด้วย นะครับก็จะไปกันแบบนั้นในอนาคต แล้วก็แวะมาทางนี้บ้างนะครับเวลาเทศกาลและขัตฤกษ์ ก็ยังดูจังหวะอยู่ ก็ ดูแลกันไปนะครับ คนมาที่นี่ก็เหมือนกับญาติกา ถ้าไม่รู้จักกันบุญวาสนาพาไม่ถึงก็มากันไม่ได้เพราะอาจารย์ชอบหัวเราะคนที่หลงทาง คนหลงทางคนมีกรรม คนไม่เคยพบเรากับชาติที่แล้วชาตินี้เขาก็ไม่มาร่วมกับเราหรอกนะครับแล้วก็ดีใจพวกที่วันหยุดไม่กินเหล้าเมายามาถือศีลห้า ตายไปยังไม่ทันตายแล้วครับมันก็มีความสุขแล้ว แล้วคนนั่งสมาธิเนี่ยถ้าเลยครึ่งชั่วโมงผมให้สัญญาอยู่แล้ว ไอ้เรื่องความทุกข์มันยาก แต่ว่าใจกับปากระวังคบอาจารย์ธุกิจนี่ใจกับปากนะครับอย่ามาโกหก ห้ามเด็ดขาดมีอะไรพูดตรงๆถ้ายิ่งโกหกมาอาจารย์ธุกิจนี่ร้ายนะครับโกหกกลับ โกหกมากูก็โกหกไปหลอกกูกูก็หลอกกับมึง ไม่ใช่อาจารย์จะอ่อนข้อง่ายนะครับไม่ใช่ อาจารย์รู้ว่ามนุษย์มันต้องดัดสันดานโดยธรรมชาติให้ธรรมชาติมันดัดสันดาน นั่งตลอดเลยจนจนจน บอกมึงก็นั่งอย่างที่มึงว่าล่ะ ไปเหอะไม่ต้องห่วง มาอีกทีก็จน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 ผมนั่งตลอดจนจนจนมึงอะโกหกกู อาจารย์จะพูดคำสุดท้ายเลย บางทีอาจารย์เคยจูงแขนลูกศิษย์ตัวเองนะครับ โกมาโกหกอาจารย์ ว่าเอ๊ะจะก็สงสัยนั่งเช็คดูกับการโกหกมาตลอดตั้งแต่คบกันมา มีอยู่วันอาจารย์ใจดีมาก จูงแขนเสร็จเรียบร้อยบอกแจ็ค กูมาส่งมึงหน้าบ้านกูนะ ต่อไปนี้มึงอย่ามาบ้านกูอีก มันนั่งซุดลงไปข้างล่างนะยกมือไหว้อาจารย์ผมผิดอะไรบอก มึงโกหกกูตั้งแต่วันตั้งแต่คบตั้งแต่วันนั้นนี่เป็นเวลา7 ปีแล้วมึงยังโกหกกูอยู่เลย ไม่มีประโยชน์ กูเริ่มแก่ลงแล้วไม่มีประโยชน์ เชื่อกูทำตามที่กูว่ามึงก็จบไปละ มึงหลอกให้กูมาเสกมึงได้วะ กูประเภทไม่ใช่ลิเกแล้วเว้ย พินพาดแม่งโห3 ครั้งตี3 ครั้งแล้วอภัยทานไม่ใช่ คนอย่างกูอภัยทานเป็น100 ครั้ง แต่ถ้าเกิน100มันไม่ไหวแล้วพระพุทธเจ้าเขาสอนด้วยว่าบัวสี่เหล่า บางเหล่ามันก็ไม่ได้นะครับต้องตัดทิ้ง พวกขุนศึกเขาบอกม้าถ้าฝึกไม่ได้ฆ่าทิ้ง มันก็มีนะครับมันมีคำสุภาษิตโบราณไม่ใช่ว่าต้องเลี้ยงดูบัวทุกเหล่าไม่ใช่ไม่ใช่ สัตว์ที่มันไม่เชื่องก็ต้องฆ่าทิ้งเมื่อถึงเวลาจะใช้งานเลี้ยงแล้วเสียเวลาเสียกำลังเสียอาหารหวานคาว เราต้องละเลิกนะครับเพราะฉะนั้นลูกศิษย์บางคนไปไม่รอดก็ต้องเลิกเสียเวลาคนอื่นก็ทุกข์อยู่เยอะครับที่เขารอเราอยู่ แล้วอาจารย์ก็วาดหวังไว้ว่าพวกที่มานี้ มันตั้งใจอย่างน้อยช่วยคนอื่นไม่ได้ก็ช่วยตัวเราครอบครัวเราแหละครับช่วยอาชีพ อาจารย์จะเน้นมากเลยนั่งสมาธิอยากให้ลูกศิษย์มีเงินไม่สอนลูกศิษย์รวยนะครับ อยากให้มันมีเงินเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่มัน คนที่ยังมีพ่อมีแม่อยู่ลูกทุกคนมีความรู้สึกลึกๆกูอยากมีเงินเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่กูเยอะๆแต่กรรมอะไรของกูก็ไม่รู้หากินก็ยังไม่เอาตัวไม่รอดเลยนั่นความรู้สึกลึกๆของอาจารย์อยากช่วยลูกศิษย์แบบนั้น คนแก่ หากินเลี้ยงลูกมันเกือบตายเงินทองไม่มีเห็นเขาทำบุญก็อยากทำมั่งตายไปได้ไปสวรรค์ มันก็ไม่มีนั่นเป็นกรรมของแต่ละคน เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าทำอย่างที่อาจารย์ว่า นะครับที่อาจารย์สอน มันไม่มีปัญหาแน่นอน ไม่ต้องวิ่งไปหามันเงิน ให้มันวิ่งมาหากูมั่งในชาติเดียวกันปลุกเสกตัวเราอาจารย์จะพูดตลอดครับคนที่บ้านของอาจารย์ว่ามึงเห็นหลวงพ่อคูณไหม หลวงพ่อคูณเลยพระนั่งสมาธิไม่ได้ไปขายลูกชิ้นปิ้ง มันก็ฟังเข้าหูซ้ายทะลุหูขวา มันก็ลำบากนะครับในความเป็นครูบาอาจารย์ก็จะอดห่วงไม่ได้เพราะจะตายขึ้นมามันก็ไม่พ้นกัน และประเภทเตือนแล้วเตือนอีกแล้วก็ประเภทแบบอวดเก่งอีกอย่าง บางทีอาจารย์ก็บอกแม่บ้านว่าตอนนี้60กว่าแล้วไม่ไหวละ พวกอวดเก่งพวกลองดีลองของปล่อยแม่งดีกว่า มันจะรวยร้อยล้านพันล้านก็ช่างหัวมันเถอะ ครับ เดี๋ยวมันนานถิ่วท้ายมันมีปัญหาขึ้นมาแล้ว ก็ยินดีนะครับแต่อย่าไปห่วงมากนะครับเดี๋ยวจะหาว่าเราเป็นคนจู้จี้จุกจิก ลูกศิษย์ของอาจารย์นี่เป็นเจ้าของ กิจการใหญ่โตในประเทศไทยเยอะนะครับ ถ้าไล่มาแล้วก็พวกข้าราชการในกระทรวงกรมกองนี่ก็เยอะแต่จะก็ไม่เปิดเผย นะถือว่าเป็นเรื่องของส่วนตัวบุคคลเขา บางทีอาจารย์เคยชี้หน้าว่า มึงมาปลูกต้นไม้สถานของกูซะ เพราะมึงรวย แล้วชี้ไปคนบอกต่อไปมึงเป็นนายพลมึงก็ไม่มีเวลามาตอนนี้พลอากาศโทแล้วครับ อยู่กองทัพอากาศ เราเคยมาปฏิบัติธรรมที่นี่ปลูกต้นไม้ แล้วมีอยู่วันนึงก้างติดคอ อาจารย์นี่แหละครับโทรไปหาลูกศิษย์อีกคนอีกกลุ่มนึงที่เป็นหมอเฮ้ยหมอมาเอาเครื่องมือมาด่วนเลยนะ เอาก้างออกจากคอไอ้นี่หน่อย เดี๋ยวจะเป็นนายพลละ พลอากาศโท อาจารย์ก็บอกว่า มันไปหาอาจารย์ที่บ้านมันบอกว่า อาจารย์พูดถูกตั้งแต่ผมเป็นนายพลผมไม่มีเวลามาปฏิบัติธรรมที่นี่เลย มันเคยหลอกอาจารย์มันไม่หลอกหรอกครับมันมาจริงแต่ว่ามันไม่ใช่มาโดยตัวของมัน มีอยู่ปีนึงนะว่า เดี๋ยวสงกรานต์ผมจะไม่เยี่ยมอาจารย์ แต่ว่าก็มาเลยเขาทำบุญสงกรานต์พอดีที่ศาลาแห่งนี้เพราะเขาผ่านในทหารพวกระดับบิ๊กๆไปเยอะ แต่ก็ยิ้มยิ้มพอประมาณ8 โมงกว่าเครื่องบินเป็นบินผ่านนะ ผมก็ถามลูกศิษย์ว่า อาจารย์นั้นกองทัพอากาศเนี่ยมันหัดฝึกบินกำแพงแสนลูกศิษย์อยู่ตรงนี้ อยู่กำแพงแสน พอมันลงเครื่องได้แล้วก็โทรมาอาจารย์ผมมาแล้วนะ บนท้องฟ้านะ ลูกศิษย์บ้านนี้มันมีอะไรแปลกๆนะครับมันมีอะไรตลกตลก ก็จริงของมันมาแล้ว มันเอาเครื่องอะไรนะไอ้เครื่องฝึกหัดขับ นะ คุมลูกศิษย์มา ก็ดีมีอะไรแปลกๆเลย ก็คงไม่มีอะไรครับเล่าสู่กันฟังเล่นๆเรื่อยๆเพราะว่าวันนี้สงสาร เหงานั่งรุ่นนี้นั่งมากกับเขาเลย ไปนั่งที่พระเจ้าทันใจใช่ไหมแล้วก็มานั่งเลยอีก กินข้าวแล้วก็นั่งกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จยังไม่ทันหายหิวเลย กินข้าวแล้วอาจารย์ก็ไล่ไปนั่งโน่นกลัวจะไม่ศักดิ์สิทธิ์แน่นก็แน่น นั่งตั้งนานมันเลยจะเลิกสักทีนะ บนอีกข้าวก็แน่นท้อง พอลืมตามาเสร็จประกาศอีกห้ามเข้าค่ายต่ำกว่า 2 ทุ่มก็รีบมาอีกกูก็เมื่อยเมื่อยชิบหายเลย <laughs> ไม่มาก็ไม่ได้ใจก็จะด่ากูอีก นี่ เสียไปไหนเสียพาหุรัตน์อ่ะ ฮะ เสียไปไหน ไปแล้วเหรอ อ๋อ นึกว่าไปสู้อ่ะ นึกว่าหนีไปแล้ว อาจารย์กลัวเขาบ่นว่ากิจกรรมแม่งเยอะเกิน มันไม่ใช่หรอกครับเป็นเรื่องบุญกุศลจริงๆใจเรื่องจริงอยากให้นั่งอยู่ท่ามกลางของพระธาตุแล้วก็ดวงธรรม อยากให้เห็นเป็นบุญตาเพราะว่าเกิดมาแค่เขาสอนก็เห็นอาจารย์ไปธุดงค์ในถ้ำถึงจะเห็นคนเดียวหรือหลวงตาสององค์เท่านั้น อาจารย์ทรงกฎเมื่อคืนนี้นะครับลูกศิษย์ของอาจารย์ที่เป็นพระอยู่ท่านก็บอกว่า หลวงตาในป่าเขาจะบอกว่าผมก็ยังจำได้อยู่ หลวงตาในป่าเขาบอกว่ามีคนนั่งสมาธิอยู่ถ้าพระอาจารย์ทรงกฎเนี่ย เมื่อคืนนี้ก็หมอแพทย์ไปลองของ วันนี้น็อกก็ยังเงี้ยจะเอาไปสู้อีกอ่ะ พวกที่นั่งเป็นแล้วก็อยากให้ไปเทศข้างหลังว่างนะครับถ้าข้างหลังก็จะมีตำนานของยุคของชาวอินเดียถ้าพระจันทร์เต็มดวงก็จะมีสมัยก่อนมีคนมาลำระบำแขกให้อาจารย์ดูสมัยก่อน นุ่งขาวคาดม่วงนะครับตรงหน้าศาลานะครับ แต่ก็เป็นเรื่องของการอวยพรนะการ เพราะฉะนั้น อีก ภายภาคหน้าเดือนเมษาเจอกันใหม่ หวังว่าท่านทั้งหลายฌานคงเข้มขึ้น กลับไปบ้านคงนั่งทุกวันนะ นึกในใจนะสุดท้ายนี้นึกในใจฟังอาจารย์สอน นั่งแล้วรวย ถ้ากูไม่นั่งกูไม่รวย อาจารย์บอกให้กูนั่งแล้วกูรวยนะครับแล้วก็ถามบทที่ท่องได้ทั้งวันนะครับ ท่องใส่ลูกค้าหรือบุคคลเป้าหมาย นะครับสองอย่างนี้เดือนเมษาเรามาเทศอารมณ์กันใหม่นะครับส่วนวันเสาร์ก็เจอกันที่บ้านปกติที่กรุงเทพอบรมวิปัสสนากรรมฐานก็คงไม่มีอะไรแล้วครับก็ถ่วงเวลานิดหน่อยก่อนจะจากกันอะไรอาวรณ์ เห็นหนาวดีนะครับแล้วก็ขนมออกจากห้องขยะออกจากห้อง มดกำลังขึ้นกัดเพื่อนแล้วเพื่อนด่า ด่าในใจแม่งใครแล้วมึงมากินมดกินกู อย่าใช้นิสัยที่บ้าน มาใช้ที่ค่ายเพราะหลังจากพวกคุณออกไปแล้วจะมีอีกกลุ่มนึงเข้ามาอีกเหมือนกัน พนมมือขึ้น บุญกุศลที่ทำตั้งแต่เข้าค่ายมาจนถึงจะออกค่าย ขอให้ข้าพเจ้าเลยรุ่งดีมีสุขเงินทองไหลมาเทมานึกอะไรก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาเดินทางปลอดภัย คิดอะไรก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเธอ เราเริ่มปฏิบัติกันได้ละนะครับ คงไม่มีอะไรมากใครสงสัยเรื่องการนั่งกรรมฐานก็ถามอาจารย์ได้ นะครับ พี่บอลอเนก เชิญ นะครับก็พวกนี้